สวัสดีครับ วันนี้จะเจอกันช่วงเช้านะครับ แดดยังไม่มาเลยนะครับ ก็มาทำการใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ให้น้ำต้นทุเรียนหนามดำนะครับ ก็อีกไม่เกิน 2 ปีนะครับ แปลงนี้คงจะได้รับผลผลิตนะครับ ดูแลกันหน่อย มากันตั้งแต่ไก่โหนะครับ ใส่ปุ๋ยเสร็จ ก็ให้น้ำเลยนะครับ ก็ช่วงที่เปิดน้ำก็มานั่งรออยู่ในรถนะครับ เนื่องจากว่า timer ตัวเปิดปิดน้ำอัตโนมัตินะครับ เสียนะครับมดเข้าไปนะครับ ก็เป็นความสุขของคนทำสวนนะครับ เห็นต้นทุเรียนเติบโตดีนะครับ แล้วก็กระแสของทุเรียนพันธุ์หนามดำนะครับ ตอนนี้ก็แซงมูซันคิงไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องรูปทรงของผล และก็การจัดส่งนะครับ สะดวกผลสวยนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่แตกง่ายนะครับ คือไม่อ้านะครับ เพราะว่าเขาเป็นสายทุเรียนพื้นเมืองนะครับ โอเคครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้ากดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ